สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ PONGGY Channel อยากจะชวนเพื่อนๆมาทำเค้กช็อกโกแลตมูสกันครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้เป็นครั้งแรกอย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยดีกว่าครับโดยจะเริ่มจากการทำเนื้อเค้กช็อกโกแลตกันก่อนครับใช้ไข่ไก่เบอร์สอง สองฟอง น้ำตาลทราย ห้าสิบสี่ กรัม เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา น้ำเปล่า ยี่สิบห้า กรัม น้ำมันรำข้าว สามสิบแปด กรัม กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนชา ต่อไปเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งกันครับ แป้งเค้ก ห้าสิบสี่ กรัม ผงโกโก้ แปด กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชา แล้วเราก็ร่อนของแห้งลงในโถผสมครับ และก่อนที่เราจะเปิดเครื่องตีผมจะใช้หัวตะกร้อคนส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันครับ หรือสังเกตว่าหมดเม็ดแป้ง เวลาเราเปิดเครื่องตีจะได้ไม่ฟุ้งกระจายครับ เราจะตีเนื้อเค้กรอบแรกโดยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีใช้สปีดกลางครับ พอตีจนครบเวลาแล้วเราก็จะปิดเครื่องปาดขอบโถและก้นโถให้ทั่วครับ ต่อไปเราก็จะปาด เอส พี ไว้ที่ปลายหัวตะกร้อทั้งหมด แปด กรัม แล้วเปิดเครื่องตีด้วยสปีดสูงสุดใช้เวลาตีอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ นาที หรือสังเกตว่าส่วนผสมของเราขึ้นฟูขาวครับพอเราตีจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วก็จะได้ส่วนผสมออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้ครับ จากนั้นปิดเครื่องและปาดขอบโถและก้นโถให้ทั่วอีกครั้งครับ แล้วเราก็จะเปิดเครื่องตีตีต่อด้วยสปีดสูงสุดเหมือนเดิมเลยใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่ นาทีครับ พอเราตีจนครบเวลาเรียบร้อยแล้วก็ทำการปิดเครื่องและปาดขอบโถและก้นโถครับ ส่วนผสมของเรารอบนี้ก็จะได้เหลวออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ สุดท้ายเราก็จะเปิดเครื่องตีตีต่อด้วยสปีดต่ำสุดครับ รอบนี้จะเป็นการตีตัดฟองอากาศเพื่อให้เนื้อเค้กของเรามีความเนียนยิ่งขึ้นครับใช้เวลาอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาที ครบเวลาแล้วก็ปาดขอบโถและก้นโถก่อนที่จะนำไปเทใส่พิมพ์กันครับสำหรับวันนี้ผมจะใช้เป็นพิมพ์วงกลมขนาด สาม ปอนด์รองด้วยกระดาษไขที่ก้นพิมพ์ครับสำหรับสูตรเนื้อเค้กของเราในวันนี้จะเป็นสูตรขนาด หนึ่ง ปอนด์แต่ผมต้องการให้เนื้อเค้กของเราเป็นเพียงแค่ฐานของมูสเค้กเราก็จะไม่ต้องการความสูงมากครับก่อนที่จะนำเข้าอบก็ใช้ตะเกียบวนเพื่อตัดฟองอากาศครับแล้วก็กระแทกพิมพ์เบาๆสักประมาณ สองถึงสาม ครั้งแล้วนำเข้าอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศา เปิดไฟบนล่างเปิดพัดลมใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า นาทีครับและตอนนี้เค้กของเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนำเค้กออกจากเตาและกระแทกพิมพ์สักประมาณ สองถึงสาม ครั้งเพื่อปรับโครงสร้างเค้กและพักทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีครับจากนั้นเพื่อนๆก็สามารถนำเค้กออกจากพิมพ์ได้เลยครับใช้มีดแซะขอบด้านข้างเค้กแล้วก็คว่ำลงบนตะแกรงครับ จากนั้นเพื่อนๆก็แกะกระดาษไขที่ก้นพิมพ์ออกแล้วก็กลับด้านหน้าเค้กอีกรอบหนึ่งครับแล้วเราก็พักเค้กทิ้งไว้ให้เย็นสนิทครับในระหว่างที่เรารอเค้กเย็นสนิทเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำมูสช็อกโกแลตกันดีกว่าครับ โดยจะเริ่มจากให้เพื่อนๆเตรียมนมสด ห้าสิบ กรัม แล้วเราก็ค่อยๆโรยเจลาตินผงลงไป สอง ช้อนชาลงไปในนมสดครับแล้วเราก็จะพักทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีครับ จากนั้นเราก็จะเตรียมวิปปิ้งครีมทั้งหมด สามร้อย กรัม เติมกลิ่นวานิลาลงไปประมาณครึ่งช้อนชาครับ แล้วเราก็เปิดเครื่องตีด้วยสปีดต่ำสุดตีให้วิปปิ้งครีมของเราเป็นเนื้อโฟมครับ สังเกตว่าส่วนผสมของเราแค่พอเซตตัวไม่ถึงกับตั้งยอดครับ ได้ประมาณนี้เลย หลังจากนั้นผมก็จะถอดหัวตีออกมาแล้วก็คนส่วนผสมของเราให้เนียนขึ้นครับ ให้ค่อยๆคนผสมด้วยมือแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสังเกตว่าส่วนผสมของเราเนียนดีครับ แล้วเราก็พักส่วนผสมนี้เอาไว้ก่อนในตู้เย็น เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ ให้เพื่อนๆเตรียมดาร์กช็อกโกแลตคอมพาวด์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กรัม แล้วเราก็เทวิปปิ้งครีมลงไป หนึ่งร้อยสิบ กรัม หลังจากนั้นเราก็จะนำเข้าไมโครเวฟครั้งละ สามสิบ วินาทีสักประมาณ สามถึงสี่ รอบ หรือสังเกตว่าส่วนผสมของเราละลายเข้ากันดีครับ พอเราสังเกตว่าส่วนผสมของเราละลายเข้ากันดีจนเป็นลักษณะประมาณนี้ ขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆนำเจลาตินและนมที่เราแช่เอาไว้ไปเข้าไมโครเวฟสัก สิบห้า วินาทีแล้วนำมาเทใส่ในช็อกโกแลตครับ จากนั้นเราก็คนผสมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับพอเราสังเกตว่าส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำวิปปิ้งครีมที่เราแช่ไว้ในตู้เย็นมาเทใส่ในช็อกโกแลตสักประมาณครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ใช้ไม้พายค่อยๆตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นเราก็จะนำส่วนผสมที่ได้เทกลับลงไปในชามวิปปิ้งครีมที่เหลือครับ แล้วก็ใช้ไม้พายตะล่อมส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ ช็อกโกแลตมูสของเราก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมเนื้อเค้กกันครับ โดยผมจะสไลด์หน้าเค้กออกครับหลังจากนั้นเราก็จะนำพลาสติกใสแบบแข็งครับมาพันรอบเค้กให้รอบแบบนี้ครับ แล้วเราก็จะเทช็อกโกแลตมูสลงไปบนเนื้อเค้กครับ แล้วก็ใช้ไม้พายค่อยๆเกลี่ยเนื้อช็อกโกแลตมูสให้เสมอกัน แล้วผมก็จะใช้ช้อนค่อยๆเกลี่ยหน้าเค้กให้เสมอกันครับ แล้วผมก็จะใช้ช้อนทำลายก้นหอยบนหน้าช็อกโกแลตมูสของเราครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ช็อกโกแลตมูสของเรามีความเรียบเนียน ผมแนะนำว่าพอเราผสมช็อกโกแลตมูสเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เทลงบนหน้าเค้กได้เลยครับโดยที่เราจะต้องเตรียมเนื้อเค้กไว้รอก่อนที่เราจะผสมช็อกโกแลตมูสครับ แล้วเราก็นำเค้กช็อกโกแลตมูสไปแช่ในตู้เย็นประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงให้ช็อกโกแลตมูสของเราเซ็ตตัวดีครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาเตรียมครีมสำหรับตกแต่งหน้าเค้กกันครับ โดยใช้วิปปิ้งครีม หนึ่งร้อย กรัม แล้วตามด้วยผงโกโก้ สิบ กรัม กลิ่นวานิลา หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา แล้วเราก็ทำการตีวิปปิ้งครีมด้วยสปีดสูงสุดตีจนกว่าวิปปิ้งครีมของเราตั้งยอดแข็งครับก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ จากนั้นเราก็ตีตัดฟองอากาศด้วยสปีดต่ำสุดสักประมาณ สามสิบ วินาทีครับ พอเสร็จแล้วเพื่อนๆก็นำไปใส่ถุงบีบแล้วเตรียมเอาไว้แต่งหน้าเค้กกันครับ และตอนนี้เค้กช็อกโกแลตมูสของเราก็เซ็ตตัวดีเรียบร้อยแล้ว เราทำการแกะพลาสติกใสที่ขอบด้านข้างเค้กออกเรียบร้อยครับ ก่อนที่จะมาบีบครีมแต่งหน้าเค้กผมจะใช้ตัวแบ่งเค้กครับผมแบ่งออกให้ได้สิบชิ้นเท่าๆกันครับ และผมก็จะนำวิปครีมใส่หัวบีบเบอร์ หนึ่ง เอ็ม นำมาบีบตกแต่งหน้าเค้กให้ได้เป็นลักษณะประมาณนี้ครับ พอเราบีบครีมจนครบทั้งหมด สิบ ชิ้นแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็ตกแต่งหน้าเค้กได้ตามชอบครับ โดยวันนี้ผมจะตกแต่งด้วยช็อกโกแลตชิพ และเพิ่มความสวยงามด้วยสตรอเบอรี่สดครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเค้กช็อกโกแลตมูสของเราในวันนี้หน้าตาน่ารับประทานไหมครับ พอเราตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้เลยครับ จะมีเนื้อเค้กช็อกโกแลตและช็อกโกแลตมูสแล้วก็ยังมีวิปปิ้งครีมช็อกโกแลตครับ ตกแต่งด้วยสตรอเบอรี่เพิ่มความสวยงามครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูได้ครับ และถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ และยังสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่อง PONGGY Channel และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไปครับ และยังสามารถติดตามได้อีกหนึ่งช่องทางที่แฟนเพจ Facebook PONGGY Channel ครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากสนับสนุนวัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำคลิปครั้งต่อไป สามารถดูรายละเอียดที่ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ